สวัสดีปีใหม่ครับผม
วันนี้นะคะเป็นวันที่ 1 มกราค่ะ ต้อนรับปี 2017 นะคะ หรือ 2560 ค่ะ
ใช่นะครับ ก็เป็นวันที่ดีมากเลยนะ วันนี้เป็นปีใหม่ของคนไทยเลยนะครับ ปีใหม่เราอวยพรอะไรเพื่อนๆกันไหม
เดี๋ยวเริ่มจากพ่อก่อน
เริ่มจากพ่อนะครับสำหรับปีใหม่ปีนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับ หรือว่าที่อยู่ทางบ้านนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงครับผม
ค่ะ
แล้วก็ให้แม่อวยพรต่อนะ
ก็ขอให้ลูกๆทุกคนนะคะ น่ารักเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ฟิล์มนะคะก็ขอให้เพื่อนทุกคนนะคะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เรียนเก่งๆนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ Happy New Year นะคะ
น้องฟิวนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆน่ารักเหมือนน้องฟิวนะคะ ฉลาดฉลาดรักพ่อแม่ด้วยนะ
เย้
นะครับ ก็เป็นเด็กดีนะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับปีที่ผ่านมาเนี่ย Happy Channel นะครับทั้ง 4 คนเนี่ยก็ทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆนะครับ ได้ดูกันแบบเต็มอิ่มนะครับ เต็มทั้งปีเลยไม่มีวันหยุดเลยนะครับ ลงทุกวันจริงๆนะฮะแล้วก็สำหรับปีนี้นะครับ 2017 เนี่ยนะครับ เราก็จะลงคลิปทุกวันเหมือนเดิมนะครับ พยายามลงให้แบบถี่มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ แล้วก็ติดตามพวกเรากันด้วยนะ เราก็จะทำคลิปดีๆออกมานะครับ ให้ได้ดูกันนะครับ
แล้วฟิล์มก็มีฟิล์มเพร์ด้วยนะเพื่อนๆก็ติดตามฟิล์มเพร์ด้วยนะคะ
ฟิล์มเพอร์
ค่ะนอกจาก Happy Channel จะมาอวยพรเพื่อนๆแล้วนะคะ ก็ยังมียูทูบเบอร์นะคะ จากกลุ่มเด็กท่อมาอวยพรเพื่อนๆอีกนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าจะมีใครบ้าง
เชิญไปดูกันเลย
เชิญไปดูกันเลยค่ะ
แดน
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขตลอดไป แล้วก็ขอให้ติดตามช่องพวกเราทุกคนช่อง Happy Channel และทุกๆช่องช่องเด็กจิ๋วดูกันอย่างมีความสุขตลอดปีเลยนะคะ
ครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ เด็กๆทุกคนขอให้เด็กๆทุกคนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองแล้วก็มีความสุขมากๆ คิดอะไรสมปรารถนาทุกประการเลยค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีไก่ทองนะคะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปค่ะ
สวัสดีค่ะบ้าผ่านะคะ ก็วันนี้นะพี่พาอยากจะมาอวยพรปีใหม่สำหรับน้องๆทุกคนนะคะ ก็ตอนนี้ปี 2016 แล้วก็ปีใหม่ฟ้าใหม่นะคะ น้องๆคนไหนนะคะ ที่ยังแบบว่าคิดว่ายังไม่ได้ทำอะไรหรือว่ายังไงนะ ก็ให้น้องๆรีบทำนะคะ ก่อนที่จะมาแก่เท่าพี่พาแล้วอะไรอย่างนี้เนาะก็ขอให้น้องๆมีความสุขมากๆเลยนะคะ ในปีใหม่นี้นะคะถ้ายังไงป้าพาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
โอ้โหขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
วันนี้ปีนี้ปีอะไร
วันนี้ปี 2017 ครับ
แล้วพรุ่งนี้อ่ะ
พรุ่งนี้ปี 2018 มั้ง
จริงเหรอ วันนี้ 2016
วันนี้นี่คือวันที่31 มกรานะครับผม แล้วเราก็กำลังจะข้ามก้าวไปอีกปีหนึ่ง
31 มกราคม
31 ธันวา
อาจูน31 ธันวา
อ๋อนั่นเป็นวันที่สปอนเซอร์เงินออกพอดีฮะ
อ๋อจะเป็นปีใหม่ พวกเราขอ
ให้น้องๆมีความสุข
มากๆนะครับผมเรียนเก่ง
เรียนเก่งๆ
ใช่ครับเป็นเด็กดีใช่ครับ
กดติดตาม
ครับ
Subscribe ทุกช่องเลย
ทุกช่องเลยนะครับผม
ยกเว้น
จะพูดจริงๆ
ไปก่อนดีกว่า
โอเคขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ก็แตมสตอรี่นะคะแม่ปูเป้กับน้องเชอแตมนะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขอะไรที่ไม่ดีผิดหวังท้อแท้ให้ทิ้งไว้ปีเก่าให้หมดเลยให้ปีใหม่มีแต่ความดีความรวยความสุขสนุกสนานสดใสตลอดไปนะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะในปีใหม่นี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะแล้วอะไรที่แย่ๆร้ายๆก็ขอให้ผ่านพ้นไปแล้วก็เป็นเพื่อนกันติดตามดูในช่องกันไปตลอดนะคะ สวัสดีปีใหม่
สวัสดีครับ ก็ปีใหม่แล้วเนาะตอนนี้ อีกกี่วันถึงปีใหม่เฟิร์น
อีกหนึ่งวัน
ก็อวยพรเลยแล้วกันเฟิร์นจะอวยพรว่าไงอ่ะ
ขอให้สุขภาพดีมีความสุขตลอดปี
คลาสสิกสุดๆก็ขอให้โชคดีปีใหม่นะครับปีหน้าก็มีความสุขมากขึ้นมากขึ้นเนาะ โอเคแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเราด้วยใช่ไหมเฟิร์น
และช่อง Happy Channel ด้วย
ครับบ๊ายบาย
สำหรับปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับผมพี่วีมีอะไรจะบอกไหม
ก็ Happy New Year ค่ะต้อนรับ2017ค่ะ
น้องฟิล
ขอให้น่ารักทุกคนนะ
แม่
Happy New Year ค่ะ
Happy New Year บ๊ายบาย